คุณผู้ชมในส่วนของผ้าคีริ้วมิงบอกเลยว่าคือเวลามันดำมันก็ดำจริงๆ
ครับ
ใช
อะ
ครับ
แล้วมันก็ไม่เคยขาวอีกเลย
่ แล้วมีกลิ่นด้วยนะ
เนี่ยคือตอนนี้คือไม่อยากดมขอโทษ
อืม
มันโชยมาถึงตรง
จริงๆมัน
ใช
นี้แล้ว
มาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เพียวซักทำความสะอาดอ่ะคุณผู้ชมแต่หลายครั้งเนี่ยถ้าใครที่ผ้าคราบดำมากๆก็แช่ก่อน
่ ค่ะ
แช่ก่อนครับ
อืม
นี่แต่อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวมิงจะซักให้ดูเลยแล้วมิงชอบมากนะข้อที่หนึ่งคืออะไรรู้ป่ะฟองเขาขึ้นเรื่อยๆ
อ้าว ใช
ฟองเขาขึ้นเรื่อยๆข้อที่สองคือพี่ไม่รู้สึกถึงความเขาเรียกว่าอะไรแบบแค่แบบกัดมืออ่ะถูก
่ มือตึงๆไหมไม่เป็นถูกไหมคะ
ไม่เป็นเลยชอบมากเลยและที่ชอบอย่างกลิ่น
อืม
เมื่อกี้คือได้กลิ่นใช่ไหมว่ามันแบบ
ใช่กลิ่นเหม็นตะกี้กลิ่นเหม็น
เหม็นใช่แต่ตอนนี้คุณผู้ชมโอ้ตายแล้วทำไมฉันรู้สึกผ้ามันนุ่มกว่าเดิมนะ
เออ
เมื่อกี้ผ้าฉันแข็งแข็งนะ
อ๋อ เพราะว่ามีผสมตัวปรับผ้านุ่มด้วย
ดีนะ แล้วคุณผู้ชม
ใช่ครับอยู่ในนี้แล้วเรียบร้อย
ดิฉันขออนุญาตยกให้ดูเลยนะคะว่าผ้าคีริ้วนะคะตอนนี้ค่ะ
สะอาดขนาดนี้เลยเหรอคะ
ที่เป็นคราบดำๆเมื่อกี้ค่ะนี่
เหมือนเป็นผ้าเช็ดหน้าได้เลย
เดี๋ยวนี้เป็นผ้าเช็ดผมดิฉันไปเรียบร้อยแล้วค่ะสะอาดมากอ่ะงั้นหลายๆคนอาจจะถามว่าจริงหรือเปล่าที่บอกว่าล้างน้ำไม่ต้องเยอะก็แบบออกจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมิ้งจะล้างให้ดูคุณผู้ชมค่ะซึ่งเอาจริงทันทีเลยอะ
เออ ค่ะ อืมๆๆ ค่ะ
ทันทีเลยครับ
ใช่ไหม
ทันทีเลยอะเธอล้างน้ำเดียว
เราไม่ต้องเสียเวลาไปเขย่าน้ำหลายรอบเลย
แล้วฟองคือไม่มีติดแบบกุกกักกุกกักกุกกักแบบที่เราเคยเจอ
ใช่
คุณผู้ชมประหยัดน้ำประหยัดแรง
ใช่
ประหยัดเงินด้วยฉะนั้นจัดเพียวเลยตอนนี้ตื่นเต้นไปหมดเธอเพราะว่าชิ่งซักแล้วรู้สึกว่ามือฉันไม่ลอกฉันก็พอใจ